สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนอูคูเลเล่กันนะครับ ก็เราเรียนกันมาแล้ว เรื่องไล่สเกลเรื่องอะไรต่างๆ เราเรียนมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวโน้ตนะครับ เราจะไล่สเกลกันแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวโน้ตบังคับด้วยนะครับ ตัวโน้ตก็ต่อจากครั้งก่อนที่เคยสอนกันไปแล้วนะครับ ในห้องเรียน ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำนะครับอ่ะไล่สเกลนะครับ ทุกคนไล่ได้แล้ว นิ้วถูกต้องนะครับ โดเรมีฟาซอน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ทุกคนไล่ได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะต้องใช้ตัวโน้ตบังคับด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะรู้ตัวโน้ตด้วยนะครับ ก็เริ่มจากตัวกลม สี่จังหวะนะครับ ครั้งก่อนเราสอนกันไปแล้วในห้องเรียนนะครับ ทีนี้เราจะมาเล่นกับอูคูเลเล่นะครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับ ต้องตั้งสายเทียบสายให้เรียบร้อย ใครมี tuner แบบหนีบ ใครมีแอปตั้งสายนะครับ ตั้งสายให้เรียบร้อยนะครับ ทวนกันอีกทีก็ได้นะครับ เพราะว่ามีบางทีมีนักเรียนใหม่ด้วย สายที่หนึ่ง A สายที่สอง สายที่หนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ สายที่หนึ่ง A สายที่สอง E สายที่สาม C สายที่สี่ G นะครับทบทวนให้นะครับทีนี้มาดูไล่สเกลแล้วก็ใช้ตัวโน้ตบังคับด้วย เริ่มจากตัวกลม ตัวกลมมีความยาว สี่ จังหวะนะครับ ก็คือดีดหนึ่งครั้งนับไป สี่ นะครับ เริ่มจากตัวโดก่อนนะครับเนี่ยตัวโดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเล หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไล่กลับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ตัวกลมนะครับมีความยาว สี่ นะครับ แล้วก็เล่นให้ครบหนึ่งห้องก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เล่นโน้ตตัวต่อไป ครับ อ่ะต่อไปเรามาดูที่ ตัวขาวนะครับตัวขาวมีความยาว สองจังหวะ นะครับแล้วก็เล่นให้ครบหนึ่งห้องหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ นะครับ อ่ะลองดูตัวขาวกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ครบหนึ่งห้องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ไล่กลับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ แบบนี้ นะครับ ตัวขาว ผ่านไปแล้วนะครับตัวกลมตัวขาว เราเอาถึงแค่ตัวดำก่อนนะครับ ตัวดำมีความยาวแค่หนึ่งจังหวะ นะครับถ้าจะเล่นให้ครบหนึ่งห้อง หนึ่งห้องมีสี่จังหวะ ตัวดำนี่ต้องดีด โน้ตละ สี่ครั้งแล้วนะครับถึงจะครบหนึ่งห้อง นะครับตัวโดสี่ครั้งตัวเรสี่ครั้งทุกตัวสี่ครั้ง นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวดำ แบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม ไล่กลับด้วยเหมือนเดิม สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ นะครับ ตัวดำนะครับอ่ะผ่านไปแล้วนะครับโน้ตตัวกลม ตัวขาว ตัวดำนะครับทีนี้เวลาต่อไปเราเล่นคอร์ดหรือเล่นเป็นเพลงเราจะใช้ตัวโน้ตมากำกับด้วย นะครับเด็กๆก็จะได้รู้ ตัวโน้ตด้วยแล้วก็เล่นได้แม่นยำถูกต้องตามจังหวะ นะครับลองไปฝึกดูนะครับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ